ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ โดมออนซอนเดย์นะครับพี่น้อง พาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับลงพื้นที่นะครับ แปลงหอมแดงนะครับ และก็เป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดณเวลานี้นะตอนนี้ของประเทศไทยนะครับก็คืออำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ และก็แนวโน้มทิศทางของปีนี้นะครับ เดี๋ยวมีพ่อค้าทั้งเวียดนามนะครับเดี๋ยวมาติดต่อซื้อขายนะครับ กับ เถ้าแก่หอมหรือว่า หยิบกัว ต่างๆนะครับ ในอำเภอยางชุมน้อยนะครับตอนนี้นะครับนี่คือต้นทางนะครับต้นทางจากแป้งหอมนะครับแล้วก็จะไปสู่โกดัง ใหญ่ๆ ตามอำเภอยางชุมน้อยแล้วก็ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีการ ส่งออกนะครับไปสู่ ประเทศเวียดนามนะครับผ่านจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ผ่านเข้าไปสู่ลาวแล้วก็ออกเวียดนามนะครับ แล้วก็ไปเมืองจีนนะครับ นี่คือต้นทางนะครับพี่น้องอ่ะ นี่คือต้นทางหอมที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเป็นแป้งหอมที่ อายุได้ ห้าสิบมือแล้วนะครับใกล้จะได้ถอนแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้นั่นสภาวะอากาศนะครับ บ่เอื้อนะครับในช่วงที่หอมกำลังเป็นสาวเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ ฝนตกนะครับแล้วก็มีอากาศร้อนนะครับลงมานำนะครับ ผลผลิตก็ถือว่าได้หน่อยลงกว่ามาตรฐานนะครับได้ต่ำลงนะครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวไปติดตามนะครับการขึ้นของขึ้นสิบล้อนะครับที่จะไปเวียดนามกันนะครับไปครับพี่น้อง
พอแล้วก็ได้ขึ้นแถวใหม่เลย
ฮะ พ่อแล้วบ่นี่
สอบสามสิบบ่
สามสิบ
เออพอแล้วล่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี โดมออนซอนเดย์นะครับ
เจ็ดแปด
ทำเหนียวมาเบิ่ง
ต้องงานงาน
หอมที่จะ
เงิน
ออกไปเวียดนามนะครับพี่น้อง
พี่เบส
นะ
หมดแล้วบ่
บ่
ตอนนี้
ฝากไว้ตรงไหนวะ บ่ต้องเอาไปตรงกันได้เนาะ เอาไปพ่อเนาะ
ทีมงานกำลังลำเลียงนะครับ
เออ
ขึ้นรถสิบสองล้อนะครับ มื้อนี้จะออกไปประมาณสิบเจ็ดตันนะครับคันนี้นะครับ เปิดละพระเอกของเขาครับคุณ เช็คของให้ดีเด้อท่าน โอ้ใส่กันกำลังงามเนาะ
กำลังงามกำลังงามกดไลค์ให้หลายๆเด้อ
ใส่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ผู้สาวแสแม่ห้างมื้อนั้นลูกติด
อ่ะ ฝากผู้สาวแล้วก็
กดเออ ผู้สาวแสแม่ห้างลูกติดกดไลค์ให้หลายๆ
อ่า ทั้งสวนอยู่เลยนี่
ผลงานหอมสด กำลังดี
กำลังดี
ยกสามสิบโลนี่เบ้าเบิ่งๆเลย
ทนอึด
หกสิบโลก็ได้
ได้กัน เอาวันนี้ขึ้นคันนี้นะครับ
สองสี่
สิบสองล้อขึ้นไปสิบเจ็ดตันนะครับ
มันวิ่งหันแล้วตากอตากอกัน
ทำมาเบิ่งทีมงานอุเทพขุนดันนะครับหรือว่าทีมงานเสือเขียวประจำร้านของเขานี่แหละ ก็จะทายออกจากหกล้อนะครับพี่น้องหกล้อเราจะเข้ามา สู่คันนี้สิบสองล้อจะจะออกต่างประเทศนะครับออกไปเวียดนามนะ ลำแรกเลยนี่
ลำแรก
ลำแรกกันวะ
ลำแรกกำลังเคยเฮ็ด
เดี๋ยวเขามาเบิ่งเดี๋ยวเขามาเบิ่งว่า ค่าเลี้ยงลำหนึ่งนี่เท่าไหร่
ไผสิหูแล้วคนบ้านเคยเห็นกำลังเห็นลำแรก
บ่ดันบ่ค่าเลี้ยงเขานี่เลี้ยงจัดเลี้ยงนี่
ตาบ่หูคือกันเด้อแล้วแต่เสียให้
นั่นหรือว่าไม่หาแล้วแต่สิให้
เอาไอ้นี่ตัว
โอ้ยเลี้ยงง่ายครับเอา
คนบ่เคยเฮ็ด ครับ
ไม่ต้องบอก
ไปอยู่
เดี๋ยวเธอว่างที่มือได้ว่างเอารถไถมาขนใหม่นี่เด้อ
หรือเออ
รถไถอันนี้รถไถพัง
โมเมนต์ไปตันบ่เขาขึ้นไปตันแม่นบ่
เป็นตัน
ตันละ
ตันละร้อยห้าสิบ
ตันละร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องเออตันละร้อยห้าสิบขึ้นอย่างเดียวนะ
เกินอย่างเดียว
บ่ได้กอกเลย
ว่าได้กอก
แบกหอมขึ้นจัดเลี้ยงนะครับ ตันละหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่อยู่ตลาดใหม่นะครับนี่พื้นที่ของตลาดใหม่ พื้นที่กว้างขวาง แต่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาท่านใดสิมาซื้อหอมกะมานะครับฟังพุ่นก็จะเป็นตลาด ซื้อขายอยู่ทั้งพุ่นนะครับอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ไว้จอดรถแล้วก็ทายหอมกันนะครับ
บอกเจ้าของครับขึ้นค่าแรงคนงานเนี่ยของแพง
ขันมากกะอย่าลืมนะครับใส่บริการเทพขุนดันนะครับอ่าเสือเขียว
ที่ว่าแพงแพงหลายค่าแรง
ค่าแรง
ค่าของแพงว่าซั่น
ค่าแรงขอขึ้นหน่อยเนาะจะน้อยเนาะ
ค่าแรงขอขึ้นเนี่ยจะมันบ่พอตาย
<laughs>
กำไรดีว่าซั่น
อ่า
แต่ยามขาดทุนว่าให้ลูกน้องฟัง
วันนี้ก็ไรมาบอก
แต่ยามมีกำไรบ่บอกลูกน้องพ่อเม็ด
อ่านี่คือเสียงจากทีมงาน นะการทำงานของเขาก็ต้องมีค่าแรงค่าจ้างนะครับนี่เขาเขาทายออกจากแท็กซี่แล้วก็มาใส่รถแท็กซี่นะครับตันละร้อยห้าสิบ บ่แพงเนาะ
บ่แพงบ่แพง
บ่แพงบ่แพง ทีมงานบุกบันอย่างขนาดนะครับไก่จ๋าเทพขุนดัน
เอามาแบก
ฮะ
ย่างขนาดสิแพงจังไหน
ทีมงานมาตรฐานประจำตลาดหอมนะครับ พี่น้องเขาเข้ามาก็ใส่บริการได้นะครับทีมงานมาตรฐานนะครับจัดเลี้ยงเช็คของนี่เป๊ะเป๊ะตลอดนะครับ นี่ลำแรกนะครับที่มาขึ้นอยู่ตลาดนะลำแรกที่มาขึ้นอยู่ตลาดนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่ข้างนอกผมโมโหนะครับ ลำแรกที่จะไปเวียดนามนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวถนนราคานั้นก็ บ่ทันได้เจอคนที่เพิ่นซื้อนะครับเขาก็มาถ่าย ให้พี่น้องในเบื้องบรรยากาศการทำงานของทีมงานของไปก่อนนะครับนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี เขานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจโดมออนซอนเดย์ไปนะด้วยครับเด้อนะครับ เดี๋ยวกะจะพาติดตามเรื่องหอมแดงไปเรื่อยๆนะครับในช่วงของตลาดหอมแดงนะครับ ผมกะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ซื้อหอมส่งหอมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเอาไว้สำนีก่อนเด้อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันในคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะพาไปเบิ่ง บรรยากาศอหย่างของตลาดหอมนะครับเรื่องหอมๆนะครับ
มาประมูลเอาทีละทิศ พูดเอาไปแต่ที่นรก
ที่มึงจะได้อยู่คน
คอยห้าคน